สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้เจอกันอยู่สวนเจ๊ยันพี่น้อง ว่ามาแจกของขวัญเพิ่น ของขวัญปีใหม่ แต่ว่าเจ๊ยันไม่อยู่ เจ๊ยันกับสามีไม่อยู่ มาสวนมะเขือเทศ เจ๊ยันเพิ่นไปเบิ่งมะเขือเทศให้เขาเจ้าว่าซั่น กับผัวเพิ่น เจอแต่น้องสามีเจ๊ยันอยู่สวนพี่น้อง สวนเจ๊ยันพี่นะ บรรยากาศสวนเจ๊ยันเด้อทุกคน
สระน้ำใหญ่
ครับ มีสระน้ำใหญ่พร้อมลูก สวนคุณเจ๊ยันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ให้พี่น้องมาเบิ่งมะเขือเทศ โอ้ งามแท้พี่น้องเอ้ย ท่วมฮอดหัวมะเขือเทศเพิ่น เดี๋ยวให้พี่น้องชม
ครับ
พบกันอีกแล้วครับ ช่องไชยา บ้านนาขามครับเนาะอ้าย
อย่าอุ้ม
บู๊ บุงหนูอ้าย ปลาวอนพี่ลูก
แม่
บ่ต้องย่างลูก มันเจ็บลูก มันสิเหยียบน้ำ ไอ้มาวินบ่ได้เอาเกิบมา
อย่าอุ้ม
บ่อุ้มลูก บ่อุ้ม มึงหนู มึงหนู หลานก็บ่ได้เอาใส่เกิบมาพี่น้องเอ้ย หลานชายก็ดีพุ้นนะ เบิ่งสวนมะเขือเทศ มึงหนู สวนมะเขือเทศเจ๊ยัน คุณเจ๊ยันเพิ่นบ่อยู่ซ้ำ มาสวนเพิ่นก็ได้ เอาของขวัญมาให้เจ๊ยัน เป็นผ้าห่ม ไป ย่าพาไปถ่ายเพิ่นปะ ไป ไปชมสวนมะเขือเทศเจ๊ยัน อึ๊บ อุ้ย ยากหลานพี่น้องเอ้ย อึ๊บ หลานก็ให้อุ้ม มา มาลงมาพี่ โอ้ โอ้ ตกตายเนาะ ตกตายเลยเนาะ อ่ะ อยู่นี่บัดนี้ อ่ะ อยู่นี่เลยบัดนี้ ยืน ยืน ยืนนะ อุ้มมาได้หน้าสิไหล ยืนถ่ายหน้าก็ยืนอยู่นี่ อันนี้ อันนี้ ปู่กับพระเลาะเบิ่งสวนอยู่นะ นี่ แต่ยังบ่สุกเนาะ งามงามพี่น้อง มะเขือเทศก็ได้ท่วมหัวเลย
ไม่มีดกพี่ ตัวนั้นมันงาม มันก็จะปลูก
เอาไปอยู่นำปู่ เอาให้ปู่อุ้ม เอา เพิ่นเจ็บ เพิ่นว่า บ่ได้เอาเกิบมา ชมสวนมะเขือเทศเจ๊ยัน ปู๊ ท่วมหัวเลยพี่น้อง ท่วมหัวเลย ท่วมหัวเลยเด้อ เบิ่งดูนี่ มะเขือเทศ โอ้ สวยงามมาก โอ้ ผู้พี่น้องผู้ <laughs> มันสะท้อนแสง ฝั่งนี้เบิ่งท่วมหัวเลย ข่อยสูง 160 ท่วมหัวเลย นี่ให้เบิ่งหมากพี่น้อง มึงดูนี่ โอ้ มะเขือเทศ
มันจงไว้หลายคนเนาะ
ทางนี้มันจากถี่ปลูกถี่โพดแล้วก็งามต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ๆมึงหมากมันพี่น้องมึงดูนี่สะออน สะออนสะออนสะออนสูงแห้งอีหลี ได้เห็ดข้างใส่ปันข้างหมักแตงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งความดกทางนั้นที่ว่า มันดกดก โอ้เจยันบ่อยู่ซ้ำเนาะเจ้าของสวนเพิ่น
ถ่ายแห้งดกมันอันนั้นมันอยู่นอก
เห็ดข้างใส่ปันข้างหมักแตงเนาะ
เก็บพร้อมกันก็ได้มันสุกพร้อมกันเหรอ
เห็ดข้างใส่ปันข้างหมักแตง
แต่ว่าก็มันพุ่นแหละที่จริงเนาะมันสิได้หลายเนาะ มันสิได้ข้อล่างข้อ
มีสุกเป็นบางหน่วยเนาะ
สุกไอ้แถวละหน่วยสองหน่วยแถวละสี่หาง
<laughs> เบิ่งพี่น้อง ความสวยงามของมะเขือเทศ เบิ่งก็ คุณเจ้ผัดมาอยู่เนาะคุณเจ้นี่เนาะ แสดงว่าลูกเคยประเภทกะอันนั้นเนาะปลูกมะเขือเทศเนาะปลูกหลายอยู่ติ หัดปลูกเนาะลองปลูกเนาะ บางพี่น้องเริ่มกำลังจะเริ่มสุกนะ กำลังสิเริ่มแต้ม
โอ้คู่นี่เขาบ่ได้เลยคู่นี่
หนาแห้งบ่
ห้าดอกไปจวดเลยเนาะคู่นี่เนาะ
<laughs>
หนา
สะออนพี่น้องสะออนมึงดูนี่ถ้าเป็นราคานี่อู้เจยันรวย เงินขนาดแหละ แต่มะเขือเทศช่วงนี้ก็เริ่มออกลายแล้ว ดูทุกคนความงาม
งามเลยเนาะ แต่มันงามมันเขายาก
ใส่ข้างปานหมกแตง
แต่นี่ดอกมันร่วงนี่มันเพิ่ง
เพราะว่าสวยมาก
ดอกเพิ่งมันสีร่วงเวลาเขาไปเก็บ หมากน้อยก็ล้นกันแหละ ไปเนาะ
เจยันเราปลูกตลอดหลังจากที่เก็บเกี่ยว นอกจากนั้นเราก็ลงแตงนี่ แตงก็ออกมือละเป็นตันเพื่อพี่น้อง งามดีเขาเจ้าครัวได้เห็ดได้
ต้องห่างกว่านี้มันงามเลย
นี่ เนาะมันอยากทีเนาะ ต้องได้คานเก็บคือว่าเลย <laughs> มึง
แรกก็ห่าง เออมันห่างอยู่
ถ้ามันห่างมันก็สิดก
มันงามได้บาทนี่
คู่นี้เข้าบ่ได้เลยนี่คู่นี้
เขาบ่ได้นี่แถวซ้ำนี่
หนา
จะได้ข้านเก็บมันงาม
เพราะว่าสิได้หะไปเลยเนาะ
งามแฮง
งามแฮงมันงามแฮง
จะได้คานเอา
สวยงามมากเนาะหำ
มาวิน
ถ่ายมาวินเอ้า มาวินก็ให้ปู่อุ้มพุ่นนะปู่ไซอุ้มอยู่ อุ้ยจักมาน้ำหยังมาวินก็ได้ โอ้ สวยงาม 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 สะออน บ่ได้หลายคู่เด้อพี่น้อง มีจักคู่นี่ แต่ก็สิได้หลายเวลาเก็บ เพราะว่ามันดกแล้วก็งาม มึงดูทุกคน มะเขือเทศเจ๊ยัน มะเขือเทศเจ๊ยัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า 10 ประมาณ 10 กว่าคู่พี่น้อง มึง นี่ บ่เป็นราคาให้บ่ บ่เป็นราคากระเย็บไปจักหน่อย เพราะว่าสวนอื่นกะ มันก็ออกจากเบิดเลยเนาะ เขตกุดบากนี่ เขตนี้ออกจะหมดแล้ว เหลือสวนเจ๊ยันนี่แหละยังไม่ออกนี่พี่น้อง มึงดูนี่ หมากเป็นโง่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 นอยู่เลย ดูสิเนี่ย โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งทุกคน ดู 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 ลูกใหญ่ๆ มะเขือเทศลูกใหญ่ๆ สวยๆ เป็นพวงอยู่พี่น้อง มึงดูนี่ สะออนความงามของมะเขือเทศ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งทั่วเลยทุกคน สะออน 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 มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้บ่ค่อยสูงปานใดพี่น้อง ทางนั้นมันใกล้กกไม้ใหญ่ ติดกกไม้ใหญ่นะ เนี่ย ต้นไม้ใหญ่มันก็เลยสูง ทางนี้สิเป็นดก ดก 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 เพราะว่ามันห่างได้จักหน่อย บ่ติดต้นไม้ปานใด โอ้ย สะออนเนาะ สะออนเด้ ยายาเคยปลูกแต่หมากแตงกับตะไคร้ ไม่เคยปลูกมะเขือเทศ มีแต่ลูกสวนปลูกให้ นี่สวนเจ๊ยัน ลูกสวนประจำนะเด้อทุกคนเด้อ เจ๊ยันเด้อ ปลูกให้เราตลอดเลย ก็เลยมื้อนี้ก็เลยถือโอกาส เอาของขวัญมาแจกให้เพิ่นมื้อนี้นะ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นไม่อยู่ เพิ่นไปเบิ่งมะเขือเทศให้สวนอื่นที่บ่เคยปลูก เพิ่นไปแนะนำให้เขา ไม่ได้เจอ เพราะว่าบ่ได้โทรหาก่อน อยู่แต่น้องชายแฟนเพิ่น ถ้าเจ๊ยันอยู่เนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย คัก ฮะ พี่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้ ดกอีหลี ดกอีหลีอหลอเลย เบิ่งทุกคน เบิ่งมีแต่หมากพุ้นนะ โอ้ สะออน ราคาตลาดบ่พุ่งให้อีกแน่บ่ ตลาดไม่พุ่งให้อีกแน่บ่ สวยงามมาก ความดก บ่ได้เฮ็ดหลายปานใดเด้อทุกคนเนี่ย แต่ก็จะได้หลายลังอยู่เด้อ เพราะว่ามันดก มึงดูพุ้นน่ะ มีแต่หมากขาวอยู่ มีแต่หมาก มีแต่หมาก มึงดูสะออนเนาะทุกคนเนาะ เบิ่ง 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 ดูใกล้ๆ เลย แต่ใส่ละเอ้ย เอิ้นข่อยแหละทุกคน ไปสวนใหม่แล้วว่าไปแจก เพราะว่าสิได้ไปแจกเขาผ้าห่มเขาเจ้าอยู่บ้านนาม่อง นี่ไง สะออน ให้พี่น้องชมมะเขือเทศ ดูเบิ่งเนาะทุกคน เบิ่ง เบิ่ง ขาวอยู่ มีแต่หมากทางนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบางๆ ทางนี้มีแต่หมากเลย นี่มึงดูนี่ นี่ บ่เป็นโรคอีกพร้อม สวยสดงดงาม โรคก็ไม่มีเด้อ เบิ่งดูนี่ โอ้ สะออน สะออน ถ้าเป็นราคาเจ๊ยันก็รวยอีกแล้ว คุณเจ๊ยันก็จะรวยอีกแล้ว ถ้าเป็นราคานะ ดู ดู มันเพิ่นก็ลงหมากแตงอีกแล้วทุกคน มันก็ลงหมากแตงอีกแล้วเจ๊ยันนะ ฝั่งนี้จะสูงหน่อย โอ้ เบิ่ง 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 สะออน สะออนมะเขือเทศเด้ ดู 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 ฝั่งนี้จะสูงแน่ เพราะว่าติดต้นไม้ มันมีต้นไม้ก็เลยสูงแน่ทุกคน แต่กะดกคือกัน แต่กะดกคือกันเด้อ เบิ่งมีแต่หมากพุ้นนะ สะออน อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย เสียดายบ่เจอเจ๊ยัน ถ้ามันนั่นนะ โอ้ย คัก เบิ่งตรงนี้พี่น้อง เบิ่งทางขึ้นนี่สูงสูง ติดต้นไม้มึงเนี้ยพี่นะท่วมหัวข่อยเลย สูง160ท่วมเลย แต่ไซเราเอิ้นข่อยแล้ว เดี๋ยวจะได้กลับแล้วทุกคน จะไปแจกต่อ โอ้ย เดี๋ยวจะไปแจกต่อ ทางนี้ย้อนแสงตะเวนก็สิตกแล้ว ความสวยงามของมะเขือเทศ ท่วมหัวเลยข้างนี่ จะกลับแล้ว มาวินกับตาไซรอข่อยแล้ว เอิ้นแล้ว มึงสะเพิ่น สะคุณเจยัน คุณเจยันไม่อยู่เลย เจ้าของ จะได้ไปแจกส่วนอื่นต่อแล้วแต่ใส่ขาแล้ว มึงงัวเพิ่นก็ทุกคนบ่มีตัวใหญ่ๆงัวเจยันในคอก โอ้ยังหมูมาเนาะเจยันเนาะ <laughs>
เป็นไงบ้างเบิ่งเสื้อให้ประเภท
เออ
ประเภท ไป
ไปสวนอื่นก่อนเด้อ
เบิ่งงัวไปถ่าเขานโลกพร้อม
เป็นยังเพิ่นสิขายงัวติ
ลุงแล้วมีงัวตัวขายตัวนึง
อ่า
ของอันนี้ก็มี
อ่า
เขาลุง อันนี้ลุงหยังก็
ไป
สมบูรณ์ หลายตัวอยู่งัวตัว
แล้วก็ให้เพิ่นมาเบิ่งเองแหละเจ้าของเพิ่น
เอ้ยที่ส่วนเพิ่นมาเบิ่ง
แต่ว่าใกล้ๆมือพุ่นละ
อันนี้18
ใกล้ๆพุ่นละ
18ก็ พอดีพองามอยู่แหละงัวรุ่นๆอยู่ประมาณ3 ปี
บ่เลยงัวพี่น้องเพราะว่า จะมีงานแต่งหลานสาวอยู่ ลูกเจลี เสียโล
จักมอง แต่หนังสือตัว
กะอีกหลายมื้ออีกหลายเดือนอยู่ดอกเพราะว่าเดือน6ก็เลยเจยันว่ามีงัวขายก็เลยเบิ่งไว้แต่ใส่ไปเบิ่งไว้ทาง ว่าจะมีข่าวดีงานแต่งหลานสาว มันก็จะได้งัวตัวละ10,000 กว่าบาทนี่เนาะพ่อเนาะ
18,000ตัวนี้เพิ่นว่า แต่ว่าก็งามอยู่งัวก็บ่แม่นว่าจ่อยว่าอ้วน
พอดีกินเนาะซ้ำนี้เนาะ
พอดี
บ่เป็นงัวใหญ่เอ้ามาวินล่มเลย โอ้บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังสำหรับคลิปนี้ก็ จะได้ จบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวจะไปสวนใหม่ต่อแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อเนาะไอาย เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาชายยายาแล้วก็มาวินทำคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีเด้อจ้าเด้ออามาวินสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
โอ้ยเจอกันคลิปหน้าครับเนาะไอาย
เจอกันคลิปหน้า
ครับ ไปแจกส่วนอื่นก่อนต่อพี่น้องเดินทางไปกันเลย